พุทธ องค์ดำที่ เป็นพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ใน มหาลัยนาลันทาที่ มีความ รอดพ้นหรือว่ารอดพ้นจากการทำลายเผานาลันทาเมื่อปีพศหนึ่งพัน เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ก็ถูก นาลันทาถูกเผาแล้วก็ พุทธองค์ดำก็รอดพ้นจากอันตรายมาได้ แล้วก็พุทธรูปนี้เป็นยุคพศ เก้าร้อยสมัยปาละ จึงมีความ หินดำมีความ มีพุทธลักษณะที่ แข็งแกร่งสวยงาม เป็นปางมารวิชัย ที่เราทั้งหลายที่ไปก็ควรที่จะไปบูชาสักการะ ที่มหาลัยนาลันทาที่ประเทศอินเดีย ทุกวันนี้นาลันทาก็เป็น เรียกว่าเป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลก็ดูแลเป็นอย่างดี ส่วนหลวงพ่อองค์ดำก็ ทางชาวบ้านก็ดูแลทางรัฐบาลก็ดูแล แล้วก็มีชาวพุทธก็พากันไปกราบไหว้บูชาสักการะ ประชาชนที่เจ็บป่วยไข้ก็จะนำ เครื่อง น้ำมันน้ำมันไปทาที่หลวงพ่อองค์ดำ ดังนั้นเมื่ออธิษฐานก็จะหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย เป็นสิ่งที่เป็นที่พึ่ง ทางใจเป็นที่พึ่งที่ของประชาชนที่ อยู่ในบริเวณ นั้น อันนี้เป็นที่ ยุคแรกๆก็จะเป็นที่เขาเรียกว่า ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากมาย ในปัจจุบันนี้ก็ ก็จะไปห่มผ้าไปบูชาไป ทำ ดังนั้นองค์นี้ก็ถือว่าเป็น original ที่ ดูก็ความ สมบูรณ์ที่สุดหรือว่าเป็น ภาพที่ สวยงาม ที่ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากมายที่เราได้เห็น ดังนั้นก็ถือว่าเป็นพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเวลาที่เราไปก็ ให้สวดบทสกัตตวานะครับก็คือ ตั้งนะโมจบก็นั่งสกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเดวมนุสสานังพุทธเตเทนาสุจินานัสสันตุปัตตวาสัพเพทุกขะ มีทุกขะมีพยะแล้วก็มีโลคะนะครับก็ อธิษฐานให้ดี ถ้า มันไม่เกินกรรมเกินเวรกัน สิ่งที่จะนั่นก็สามารถที่จะช่วยเราได้ อันนั้นก็เป็นที่พึ่ง ที่พอที่จะเป็นที่พึ่งทางใจ ยิ่งเราได้นำธรรมะนำ สิ่งที่เป็น ธรรมะจริงๆมาปฏิบัติ อันนั้นก็ยิ่งจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะ เข้าใจ สามารถที่จะปล่อยวางได้ สามารถที่จะรู้แจ้งเห็นจริง ในธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้แสดงไว้ให้เราได้ปฏิบัติ ถ้า เราได้ เรียกว่า ยิ่งความเป็นพระโสดาบัน พระสกิทาคา พระอนาคา หรือเป็นพระอรหันต์นั้น ก็ยิ่งจะเข้าสเต็ปความเป็นพระอริยบุคคล เรียกว่าเป็นพระอริยบุคคล ก็จะไม่ต้องมาทนทุกข์ มาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เป็น สิ่งที่เราที่ควรจะได้เห็นความเป็นพุทธะ คือความเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน รู้ว่าร่างกายของเรานั้นไม่ยั่งยืน เราก็รีบทำคุณงามความดี ตื่น ตื่นจากความหลง ความหลับ ตื่นความมัวเมา ไม่ใช่ว่าร่างกายเรายังอยู่อย่างนี้ตลอดไป ร่างกายเรายังไม่เป็นอะไร แล้วก็มัวเมาหลงไหลอยู่ เพลิดเพลินในสิ่งเหล่านี้ก็ไปไหนไม่ได้ แล้วก็เบิกบาน เบิกบานในธรรมะ เบิกบานในสิ่งที่เราทำ เบิกบานในบุญกุศล ที่เราได้ทำ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ก็จะทำให้เรานั้น ได้มีจิตที่ผ่องใส จิตผ่องใสใจเบิกบาน ก็สามารถที่จะ พ้น ภัย ถึงแม้ว่าจะมี มาก็มันก็ไม่ได้ทุกข์ขนาดนั้น เพราะว่า เราเข้าใจในทุกข์ เข้าใจในสุข และสามารถที่จะ ปล่อย